บูท น้ำมันแห้ง จนพลาสติกละลายเลยครับนี่ ละลายเลย โอ้โห เนี่ยเรามีอุปกรณ์ถอดเราต้องใช้ให้เป็นครับ แกนพัดลมตัวนี้ เสียแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราจะไปใช้บูทอีกที มันก็ไม่ได้แล้วครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันก็ไปกัดบูทอีก ติดอีก เป็นลูกปืนเลยเดี๋ยวผมจะกัดแกนเอา นี่แหละจะใช้เนี่ย กัดให้เป็นรอย แล้วใช้ลูกปืนอัดเอาเข้าไป จะได้ใช้กันยาวๆครับ เดี๋ยวเราจะใช้ดอกเนี่ย มาเป็นตัวควานในอีกทีนึงโดยใช้แกนพัดลม เชื่อมต่อกันไปครับ มันต้องให้ได้เนียบอย่างนี้ อ่าเราควานเสร็จเราก็จะใช้ลูกปืนเนี่ย นี่ครับลูกปืนเนี่ย ยัดเข้าไปในนี้ แล้วตรงเนี้ย มันเป็นยางรองลูกปืนอยู่แล้วรับรองแน่นปักครับ ซึ่งในการประกอบลูกปืนเข้าไปเนี่ย เราใช้เครื่องมือพิเศษครับ ผมจะไม่ใช้วิธีการตอก เพราะว่ามันจะทำให้แกนพัง แกนคดได้ ผมจะใช้วิธีการ ค่อยๆ เนี่ย ค่อยๆใช้ลูกเร่งอัดเข้าไปตัวอัดลูกปืนที่ซื้อมาเนี่ย โอเคครับ ส่วนฝั่งนี้ เราจะใช้น็อต เออประแจเนี่ยประแจเนี่ย ช่วยค้ำอีตรง เอ่อ เบ้าลูกปืนตัวไหนอ่ะมันจะได้ ไม่เบียดกับลูกปืน ลูกปืนจะได้ไม่เสีย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันจะมีช่องว่างอยู่ว่าที่เอาไว้ลูกปืนวิ่งเนี่ย เนี่ย ใช้ตรงนี้ค้ำแทนครับค้ำแทน ในส่วนคอยพัดลม เราไม่ใช้แค่ cable tie รัดอย่างเดียวนะครับเราจะใช้เชือกรัดไปด้วย เชือกนี้ก็เป็นเชือกเอ่อ อะไรนะมัน เชือกมันจะมันๆหน่อยรัดไว้ให้อยู่ จนขนาดว่า cable tie มันกรอบแตกไปแล้วเนี่ย เชือกมันยังช่วยรั้งไว้ได้เลยครับ พอเราประกอบเข้าไปดีแล้ว มันจะมีความหนืด จะมีความหนืด มันไม่ใช่ลูกปืนอะ ซึ่งมันหนืดอย่างนี้แหละดีแล้ว พอใช้ไปนานๆ มันจะค่อยๆลื่นแล้วก็อยู่ตัวไปเอง มันจะหนืดๆหน่อยๆ โอเค นี่ก็เป็นช่วงที่ตื่นเต้นที่สุดครับ ต่อสายไฟแล้ว มันจะหมุนไหม มันจะหมุนไหม ดูสิ ดูสิ อืม โอเคครับ นี่ ต้องล่างขนาดนี้ ต้องใส่ใจ พอทำให้มันเป็นลูกปืน โดยความที่เราตั้งใจทำอะไรเนี่ย การจะซ่อมจะอะไรให้ดีเนี่ย อย่าประเมินค่าตัวเองมันต่ำไป งานทุกอย่างต้องทำให้ดี ตั้งใจทำ เบอร์สามครับ ลองก็ลองเบอร์แรงไปเลย เงียบกริบ ส่วนสายมันก็ ก็ยังสายได้ เออ อาจจะมีปัญหานิดๆ ไม่เป็นไร โอเคครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมนะครับ จะทำอะไรต้องตั้งใจทำ